โนลาขอปีขอหางแม่ยา
ขอปีขอหาง
จ้า
เจ้าเสียวไปหยังล่ะลูกหลานคนงาม
นางกะสิเอามาล่ำให้ยาเบิ่งงามๆแล้ว
เสียวมาล้ำให้ยาฟังมาพยาเบิง
จ้า
เออ เพราะฉะนั้นบุษบาลูกพญาโอ้ยนอนนี่กระได
มาโนลา
มโนราลูกพญา
เออ
ยา <laughs> ขันเจ้าย่อมยาแล้วเจ้าจิฟ้อนให้ยาเบิงงามๆ
แมนจ้าสิได้ฟอนงามๆให้ยาเบิ่ง
เออหลังจากนั้นสิย่อมตามใจยาเนาะ
แมนจ้า
เอาเสนามาดกอของไฟขึ้นเสนาเอ้ย ไปเอาปากกับหิงไม่เขา
ฮะ
เออปีกับหางละยาฟ้าวน้ำบุษบาอยู่
ตี ตี
เออเอาบินพญาเบิงลูก
บัดนี้ได้เรียบร้อยแต่ได้แม่บัดนี้ยากะเลยจมให้ทั้งหัวห่างนอกควบคู่นั่งแลดูว่าครบถ้วนสมควรแล้วกะเราสวม บัดนี้สมวังแล้วหลายอันคู่สุยางนางเลยหอเวินขึ้นทั้งแป๋วทางแม่นบงทวนพอสมควรนั่งอยู่ยังเทิงกลางอากาศมาโนลานาน้องก็เลยเอินว่าสั่งความ ยานะเอ๋ยบินขึ้นแล้วได้ปะเนี่ย ยานะเอ๋ยลูกนี่ทำนอเป็นแล้วสิขอไก่คันไลยาเพื่อนอยู่ไปเขาสิขาคงตายมอยหมอชีวัง ท่านนางเอินอยู่ยังคงมัดมังนอเป็นผี ลูกบดีสิลามือ ลามือก่อนละเด้อเขานี่เขาว่ากาลีบ้านไอ้ยักอาก็เลยเสือลูกสิขอลามือเพื่อนอยู่ไปเขาสิขาคงตายแท้แม่นแน่นอน อ่อนสอนใจ แม่ยา เจ้า ฟังความเอาเอ้ยบอกคือทำมาโนลามีกรรม ก็สิไปตามกรรมก่อนละเนาะบานี้อย่าลงเลยบาเหลี่ยมคน ท่านเสียทนอายมานั่นนางขอบ้านบอกเพื่อนเน่ บอกเพื่อนเน่ ปากบอกในเด้อยาเด้อ อันเจ้าสีทนมาบอกในเด้อ ว่ามาโนลาเนจากบ้านไปแล้วตั้งแต่นานเมืองแปลงจานของอาย เมืองแปลงจานของอายอันตรายบ่กล้าอยู่ นางขอเอิญมาสั่งปู ไปก่อนเด้อปูกำแก่ฟังหัวเด้อ นางขอเอิญมาสั่งงา มาโนลาที่จากแล้ว ทั้งสองแก้ว จงเจริญทั้งสองแก้วจงเจริญเอ้ย เอ้ยโน ละนาม เอาบัดนี้สีแลอาจารย์